สิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์มานาน และมนุษย์ไม่สามารถต่อกรมันได้นั้นคือภัยพิบัติ ถูกต้องครับ วันนี้เราทำการเล่น Minecraft มินิเกมหนีภัยพิบัติกัน ซึ่งมินิเกมนี้ผมบอกได้เลยว่า เราจะพี่จะต้องเจอภัยพิบัติหลากหลายที่จะถูกสุ่มมาในตัวเกม และภารกิจของเราคือเอาชีวิตรอดให้ได้ และเป็นคนที่มีเลือดเยอะที่สุดในเกมนี้ คุณจะสามารถแกล้งผู้เล่นคนอื่นก็ได้ หรือว่าจะทำอะไรก็ได้ให้คุณมีชีวิตรอดเป็นคนสุดท้าย คลิปในวันนี้เป็นยังไง ผมพี่เฟรมและพี่เวฟจะรอดจากภัยพิบัติครั้งนี้ไหมไปดูกันฝากทุกคนกดไลค์ผมคนละหนึ่งไลค์แล้วก็คอมเมนต์ timestamp หรือคอมเมนต์ภัยพิบัติที่คุณไม่ชอบอะไรมาก็ได้ได้โปรดนะครับคลิปผมจะได้ขึ้น feed สักที ผมตั้งใจตัดคลิปมากเลยนะทุกคนฝากด้วยนะครับโอเค ไปดูกันสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้ผมสิบสอง
สวัสดีครับ
time อีกแล้วนะครับในวันนี้อยู่กับพี่เฟรมและก็พี่เวฟนะครับในวันนี้ผมได้ทำการพาสองคนนี้มาเล่นมินิเกมที่เรียกว่าหนีภัยพิบัติใน
เย้
Minecraft พี อี นะครับพี่เคยเล่น
โอ้โห
Minecraft พีอี ป่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวหนีภัยพิบัติในไมน์คราฟ
เออไม่เคยเล่นเลยครับมันคืออะไรเนี่ย
โอเคครับภัยพิบัติแรกที่เราเจอคือ
หนี
Black Hole แล้วอันที่สองคือ one in one in the chamber ก็คือว่าเราสามารถที่จะยิงใครสักคนหนึ่งแล้วก็ตายได้เลยครับภายในนัดเดียวโอ้
เยี่ยว ไหนอะต้องทำไงถึงจะยิงได้ผมจะยิงไอ้หมอนี่
มันเหมือนว่ามันจะแบบตอนนี้สุ่มภัยพิบัติอันแรกมันคือ black hole ใช่ไหมอันแรกตอนนี้เราจะทำการโดนดูดไปมาแล้ว
ใช่
one in chamber ตอนนี้เรามีธนูใช่ป่ะพอเรายิงใครสักคนหนึ่งอ่ะนัดเดียวเท่านั้นแหละถ้าเกิดโดนปุ๊บคือตายทันที
อุ้ยตายไม่ตายผมยิงแล้วจะไม่ตาย
นะครับ พี่กากไง
<laughs> เต็มหัวเลยไม่ไม่ตาย
คนอยู่ใกล้กูสุดคือใครวะ
เอ้ยโคตรอ่อนด้อยอ่อนด้อยมากเออ
มันอยู่มันอยู่ใน black hole หมดเลยส่วนใหญ่อะ
มันเข้าไปทำไมวะ
มันดูดไงมันดูดมันโดนดูดมันบังคับอ่ะ
มันโดนดูดอ่ะ มันดูดแล้วมันก็แบบมันก็สู้กัน
เออมันบังคับให้เราดูดอ่ะ
เชี่ยบ้านเมืองกำลังพังสลาย
เจอใครก็ไม่รู้มันยิงกูปะวะ
ไหนอะ
เอ้ยมันยิงกูมันยิงกูเฮ้ย หลบได้เว้ย
ไอ้
หลบได้เว้ย
<laughs> โลก อุ้ยอุ้ยมันตีกันทำไมอ่ะ
โง่ไอ้โง่
เอ้ยมันเหลี่ยมกูหนีกัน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 
ไอ้โง่ มึงมันโง่ไอ้บอนไปไหนแล้ว
ยิงฟรี
อุ้ย
ยิงฟรี
โชคดีครับภัยพิบัติเพิ่มเติมมันยังไม่มานะครับไปเพิ่มเรื่องกันแล้วกันนะ
สู้มันเพื่อนสู้สู้มันสู้มันสู้มัน
ตรงนี้มีที่เพิ่มเลือดตรงนี้มีเพิ่มเลือดด้วย
สู้มันสู้มัน
นี่นี
กูยิง่ไอ้บอลได้คนนัดหนึ่งอะไม่เห็นตายเลยวะ
ไม่รู้อ่ะมันอาจจะแบบบั๊กก็ได้พี่
อยู่ตรงกลาง โอ้ย
ไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยกูยิงไอ้บอลไม่ตาย
โอ้ย
เนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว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 เพื่อน
อ๋อ มันเหมือนว่ามันเหมือนถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดยิงโดนอ่ะเราจะได้ลูกธนูมาเพิ่มเก็ตละ
ใช่ใช่ใช่ธนูฟรี
นี่ไง
อ่า
อ่าแล้วแล้วตอนสุดท้ายบางอันมันก็จะทำการเลือกไงว่าใครที่ได้เลือดเยอะสุดคนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับเมื่อกี้บีเอฟ
อุ้ย
เฮ้ยกูที่หนึ่งว่ะ
เวฟคงที่หนึ่ง เฮ้ยได้ที่หนึ่งได้ไงวะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยกูนี่เก่งตั้งตั้งแต่จาว่าแล้วนะ
มาอีเวนต์อีเวนท์ที่เจอคือ
อะไรครับเนี่ย
toxic นะครับแล้วก็ ที เอ็น ที คือตอนนี้ก็คือว่าอย่าเหยียบ slime slime มันจะเป็นพิษนะครับแล้วก็มี ที เอ็น ที ที่เราสามารถปาใส่เพื่อนได้
อ๋อเอ้ยเอาว่ะอันนี้แหละชอบ
เอ้ยโคตรเกลียด ที เอ็น ที เลยว่ะ
อย่าฉลาม
อันนี้แหละชอบเลย
ใช่ slime มันจะเป็นแบบเหมือนบล็อกพิษ
แต่กูกูเกลียดมินิเกมนี้ตรงที่แบบมันสามารถตีคนอื่นได้ด้วย
เออดิมัน
มันโง่มาก
ของดี
เออดีแล้วตีได้มันนัวเออ เอออุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันปลาอะไรเฮ้ยเพื่อน
มันมันมีเรื่องมันมีแบบ ที เอ็น ที กระจายอ่ะ
เออแล้วนี่มันทำไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันอาจจะสุ่มก็ได้แบบเสี่ยงดวงเกิดอุ้ยตรงนี้พิษเยอะมากเลยใครแม่งระเบิดยับขนาดนั้นน่ะ
โอ้ยโอ้โห ผมจะตายผมจะ โอ้โดนปลาระเบิดใส่
สวยละสวยละ สวยละ
นี่ไงทำกูเหรอ
โคตรแรง ระเบิดโคตรแรง
แล้วมันแรงจริงนะ
โอ้ยโอ้ยกูติดพิษ
เรียบร้อย เรียบร้อยมีคนตุย
อันนี้ไป เฮ้ยมีคนตุยแล้วเหรอ
ยังยังยังเราต้องหาแบบหัวใจอะเพื่อฮิล
ใช่หัวใจมันเอาไว้ฮิวครับเราสามารถใช้หัวใจฮิวได้
เราหาหัวใจไว้ฮิลด้วยว่ะ
ไอ้มอนมันมันอยู่ข้างบนไอ้มอน
ไอ้ยกูตกไอ้เหี้ยกูตกที่สูงอืม
ตาย
โง
เหี้ย
ตายไหม
เหี้ยควายโง่กูตายแล้วพี่
่ โง่เลย
ไอ้มอนตาย
ท้อว่ะ
ไอ้มอนตายแล้ว
เออมันเป็นอุบัติเหตุเป็นอุบัติเหตุ
ไม่ใช่เหรอ
ทำไม skin พี่เฟรมมันโง่จังวะ
มึงตายเลยเหรอม่อน
เออแม่ง
อุ้ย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 
ยังอยู่ดีๆแม่งกูไปเจออะไรก็ไม่รู้แม่งตกเฉยเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเรารอดูรอดูดูเราดูแชมป์รอบนี้ครับน้องๆ
อุ้ยอุ้ย
เราดูแชมป์รอบนี้ครับน้อง
เอออุ้ยทำไมระเบิดมันแบบรัวจัดอ่ะ
ระเบิดมันรัวจริงดูระเบิดดิระเบิดแม่งแบบโคตรบ้า
เออมันได้ไดนาไมต์มาว่ะ
เออพี่ทำอะไรเนี่ย
ๆต่อยไหมไง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ต่อยกันด้วย
ฉัตรเทพกระทืบผู้หญิง
เออ
เฮ้ยเป็นสุดเว้ย
เออแล้วแกผู้หญิงเหรอวะ
โอ้โห
กูเอ
เฮ้ย
เอ้ยมาที่หนึ่งอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยจะเต้จะเต้แม่งเลือดเต็ม
๊
ไอ้เหี้ยฉัตรเทพไม่เลือดเต็มที่หนึ่งอีกแล้ว
เลย
ธรรมดาที่ไหนล่ะครับไอ้เนี่ยแจกจ่ายความเท่าเทียมกูอะ
ไอ้เหี้ย แจกจ่ายความเท่าเทียม คุณเหี้ยเลยโอเคครับภัยพิบัติที่เราได้คือหลุมดำอีกแล้ว
มันแบ็คโคอีกเยอะเออ
แล้วก็ลาวาไหลขึ้นเรื่อยๆ
ทำอะไรอ่ะ แล้วไหลขึ้นเรื่อยๆ
อ้าว
แย่ละแล้วโดดไม่ได้ด้วย
เหมือนว่าลาวามันจะไหลเรื่อยๆอ่ะโอเคลาวาตอนนี้จะไหลจากใต้ล่างของจะขึ้นไงอ่ะ
มีบ้านเหรอ มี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 มันมีที่สุด
เนี่ยมันขึ้นไป
กับบันไดไงมึงโง่วะ
บันไดมันขึ้นไม่ได้ดิผมโดนดูด
มันขึ้นไปไงมันขึ้นไม่ได้มันโดดไปได้
โอ้ยพวกมึงนี่ไอคิวต่ำ
ทำไมอ่ะมันขึ้นไงวะ
เออกูไม่ได้เลยได้กูกูได้ว่ะกูได้ว่ะได้แล้วครับได้แล้วครับ
มันจะมีจุดขึ้นได้
พี่ขึ้นได้ไงวะ
น่ะเห็นไหมพี่เบียร์มันไม่ได้ล่ะ
เออ
เฮ้ยขึ้นได้ไงอ่ะไหน
แต่มันขึ้นไม่ได้ดิมันมันปีนไม่ได้
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
มันปีนไม่ได้
ปีนไม่ได้
ไอ้โง่
ไอ้กูปีนไม่ได้เฮีย เฮ้ยเก็บเลือดกันเลย
มันปีนไม่ได้อ่ะ
เอ้ย บอลบอลบอลมาทางนี้บอล
มา
วิลาวามาแล้วลาวามา
อุ้ยบอลไฟมาแล้ว
ผมว่า
ลาวามาลาก่อน
มันต้องมีวิธีไปโอ้โห
เชี่ยบอล ชิบหายแล้วบอล
โอ้
ไปมา
โอ้โหบอลมาแล้ว
ไม่มันต้องมีวิธีดิมันต้องมีวิธีดิ
โอ้ยแล้วแบ็คโฮมันดูดอะไรเนี่ย
เฮ้ยผมเกลียด black hole อ่ะแม่งดูดเอาดูดเอาเฮีย
ดูดไม่พักไม่ผ่อน
เออ
มันมาแล้วบอลมันมาแล้ว
เฮีย black hole แม่งดูดไม่พักเลย
ไม่นะไฟไหม้บ้านไฟไหม้บ้าน
เอ้ยไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว
ลงไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันตีคนอื่นไอ้เหี้ยนี่มันตีคนอื่นไอ้เหี้ยอ๋อพี่เฟรมไอ้เหี้ย
อ่าเฮ้ยไฟไหม้บ้านไฟไหม้บ้านด้วยโอ้ย
ไอ้เหี้ย อ้า
โอ้ ยเรามามาเรามามาพี่เฟรมพี่เฟรมลาก่อนพี่
เฮ้ยไปนะโอ้ยไม่ยังไม่จุ่มลงมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวกูจุ่มในละมาตาย
ไม่จุ่มลงมาตาย โอ้โห
เฮ้ยมันยังรอดว่ะ
เฮ้ยมันจะรอดอีกเหรอ
ไอ้เหี้ย ไอ้ได้ที่สองครับ
เฮ้ยมันชนะ
เฮ้ยมันไปได้ไงวะเนี่ย
เก็บ black hole อ่ะใครก็ได้อย่าเอาอย่าเอา black hole มายัดได้ไหมแม่งดูเป็นอะไรที่
เออ
โง่มากเลยเอาจริงรอบนี้ทอร์นาโดครับหรือว่าลมหมุน แล้วก็
ละมุนเลย
บราวน์อันนี้ผมไม่รู้ว่าบราวน์คือแปลว่าอะไรนะแต่ว่ามันจะมีเห็นว่าทอร์นาโดนี่มันค่อยๆหมุนเราอะทอร์นาโดโง่ๆ
เนี่ยตอนเราอยู่ตรงกลาง
เออทอร์นาโดอยู่ตรงกลางที่มันจะหมุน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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยมึงอีกแล้วเออหาเรื่องอีกแล้ว
มึงอีกแล้วคือใครวะ
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย พี วี พีเปิด
อ้าวอ้าว
พี วี พี เปิดเราสามารถเราสามารถฆ่ากันได้เราสามารถฆ่ากันได้
อ้าวอ้าวอ้าว
โอเค
อ้าวเจ๊อุ้ยมันกูจะตาย
มาตีรัวได้เลยพี่คีคลิกเลย
ตีรัวเลยพี่ตีรัวเลย
เจ๊กูจะตายกูเหลือเลือดหลอดเดียวอะไรค่ะกูจะด้วย
ไอ้ที่มีคนเลยครับพี่เฟรม
อะไรค่ะพี่
พี่เฟียวเขาชื่ออะไรในเกมวะกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
พี่เฟรมเขาพี่เฟรมไม่พี่เฟรมเขาเป็นตัวดำๆอ่ะโอ้ยผมตายเหี้ย
นี่นี่มันมีเก็บเลือดด้วย
อะไรเฮ้ยเจอเจอเจอ
ไอ้คุณโดนผู้หญิงฆ่าพี่กดเข็มทิศดิมันจะตามหาคนนึงอเล็กอเล็กอเล็กไอ้อเล็กอเล็กอเล็กตายอเล็กก็ตายแล้วอเล็กก็ตายแล้วมันทีมกันมันทีมกัน
เออดีมากดีมาก
โอ้มันทีมเออ
เออ
เอออเล็กอเล็กก็ตายแล้วพี่สองนัดเออไอ้ชมพูชมพู
โกงเอ้ยอเล็กเว้ยอเล็กเว้ย
อันนี้กู
ทีม
เออ
เออไอ้นี่นี่นี่
พี่ทีมกันหรอทีมกัน
เอออันนี้พี่อันนี้พี่
คนนี้คนนี้
หรอ
เออไอ้นั่นอะไอ้นั่นอะ
ใครนี่
กูอันนี้กูเอเวฟไอ้สัตว์ยา
ไอ้เหี้ย
เออกูเหลือเลือดครึ่งหลอด
มันเหลือแค่เราสองคนแล้วดิเฮ้ยมันเหลืออีกคนนึงอยู่บนบ้าน
เหลือคนนึงเหลือคนนึงอีกคนนึงมันอยู่ข้างบนบ้านอยู่ข้างบนบ้าน
เลือกไว้พี่เฟรมโดนพายุตาย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนเกือบ
พี่เฟรมเขาไม่โง่ขนาดหรอก
แพ้
เป็นละวะเฮียรู้วะ
โอ้โห
ใครชนะ
ไอ้อะไอ้ไอ้นั่นอะไอ้นั่นที่หนึ่งเพราะมันไม่สู้กับใครเลยไง
ไอ้กูที่สามโอ้ เออมันเลือดเต็มอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูโดนลุมอะโอเคครับมาดูเกมนี้ครับเกมนี้อีเวนต์หลักคือลาวา
เนี่ยอีเนี่ย ชมพูเนี่ย ราบายเหี้ยว
อีเวนต์รองคือ แบบ
ทันเดอร์
Disaster Storm ก็คือว่าจะมีเขาเรียกอะไรนะจะภัยพิบัติโผล่มาเรื่อยๆเลยรอบนี้
เฮ้ย ระวัง ระวัง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห swap ก็คือว่าตอนนี้เราเรากับผู้เล่นในคนนึงจะสลับกันจะสลับที่กัน
เจ้าระวังมันวิ่งตามเลย
นั่นแหละ
เฮ้ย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 ละ
โคตรดียี่โคตรบ้า
อุ้ย ยังเดือด
โอเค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 เฮ้ยไอ้เหี้ยเรา
โอ๊ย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 แล้ว
เราเราโดนสลับเราโดนสลับ
ใครมันไปจุ่ม ใครมันจุ่มลาวาเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งมีคนจุ่มลาวาอยู่คนทุเรศเลย
มันจุ่มอยู่แล้วแม่งสลับพี่ไปเว้ย
ไอ้เหี้ยอันนี้อันนี้เราต้องพยายามหาที่ที่แบบว่าแอบไม่งั้น
อ่า
ไอ้เหี้ยใครจุ่มลาวาพ่อมตายหรออันนี้สิ่งเราเจอคือสู้กับบอสก็คือจะมี Ender Dragon โผล่มาแล้วก็
เฮ้ย
Gone
แล้วใครจะ
Gone with the Wind ครับก็คือไปกับสายลมผมไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันแต่ตอนนี้ Ender Dragon โผล่มาแล้วนะฮะ
เฮ้ยเราต้องสู้ดิวะ
สู้อะไรกับไหนอาวุธอะ
ใจหมัดรุ่นรุ่นนี่
Gone with the Wind ครับคือตอนนี้เราจะมีสิ่งที่เรียกว่าเหมือนว่าเราจะมี
นี่แหละ
wind charge มาให้นะเราสามารถที่จะ
อ๋อ
พี่พี่ตรง
ปาปาใส่คนอื่นก็ได้หรือปาใส่ตัวเองก็ได้
เอ้แต่มันมันไม่นี่นะถ้าตกพื้นมันไม่เป็นไร
ใช่ใช่ใช่เอาไว้แบบเอาเอาไว้ปาหนีพี่หรือไม่ก็ปาให้คนอื่นตก
มาดิมาดิไอ้เด็กกระโปรง
แล้วก่อน เนี่ยยังไง
เออเนี่ย
ไป
มันไม่เป็นไรอะตกพื้นไม่เป็นไรไง
ห้ามกระโดดแล้วปลานะต้องต้องปลาแบบเราติดกับพื้นอ่ะเฮ้
เออตกพื้นไม่เป็นไรถ้าโดน อ๋อ
ยเชื่อกูเห็นมังกรชัดเล
เชี่ย
ย
เอ๋ยเอาวะ มันได้ขึ้นมา
ไอ้เหี้ยพ่อมึงอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมทำไมทำไมผมเจ็บวะ
ก็เก็บดิถ้าแบบ ไอเนี่ยถ้าโดนตีตกหรือเปล่าเอา
ติ
ไม่มึงมึงโดนกูตีแล้วก็แทกพื้นไงมึงไม่ได้พุ่งลงไง
แล้วเอาแล้ว
อ๋อเหรอมันมันคนละอย่างเออใช่ถ้าเกิดเราตีกระแทกพื้นน่ะเจ็บไอ้เหี้ยเกมเดี๋ยวตายไปกันตายไปกันดิตายไปกัน
หรือเปล่า
ไอ้เหี้ยกูตายกูไอ้เหี้ยโคตรควายอ่ะ
เยอะไป
โอ้เฮ้ยโอ้
เหี้ย
เก็บเลือดไม่ทัน
โหเหลือสิบเก้า
ไอ้แม่งพี่ผมงุนงิดว่ะแม่งผมปลายนะใช่ป่ะผมปลายไอ้ลมๆใช่ป่ะปลาเข้าไปข้างบนอ่ะอยู่ดีมังกรไม่บินมาแดกกูตอนที่กูกระเด็นอยู่ข้างบน
เออ เออ เออก็แย
พ่อมึง่ พ่อมึงตายแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
Meteor Shower ฝนดาวตกกับ
ฝนตกว่ะอุกกาบาต
กับธนูอีกแล้ว
ชอบอันนี้ว่ะ
ตก
ไหนฝนฝนดาวตกมันจะเป็นไงวะ
ดูเยอะ
มันบอกว่ามันจะมีดาวตกค่อยๆตกลงมาแล้วก็บึ้ม นั่นไงคุณเจอแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยมีคนมีคนโดนดาวตกแล้วมีคนโดนดาวตกแล้ว
ไอ้นี่ละ
เฮ้ยเชี่ยนี่
โอ้โห
อุ้ยมีคนระเบิด
โอ้โหดาวตกไม่โคตรโหดอะ
อุ้ยแบบเดินพี่ยิงเว้ยแล้วมันอยู่ๆดาวตกใส่หัวมันเลยเว้ย
เออไอ้เหี้ยคนบ้าปึ๊บ
คนแย่
โอเคครับมีกางเกงให้
ทำตัวแย่วะ
ไอ้มันระวัง
ไม่มีดาวตกว่ะ
ข้างหน้าไปอุ้ย
จะตายแล้วไปดาวตกใส่หัว
ไอ้เฟียแม่งโดนดาวตกใส่หัวตายไปแล้ว
ยังยังยังเหลือเลือดสองหลอด
ไอ้เหี้ยกระจอก
เฮ้ยเหี้ยโอ้โหมีดาวตกใส่หัวมาจากไหนไม่รู้ เหี้ยติด
เออกูบอกแล้วไม่ชอบมีดาวตกใส่หัว
พี่เป็นคนตาย พี่เฟียตายไปแล้ว
อ้าว
ยังยังไม่ตาย
เอ้ยยังไม่ตายมึง
โอเค
ไม่
ใส่ไหล
โอเคโอเค
ตาย
อื่น
โอเคโอเคโอเคอุ้ยดาวตกดาวตกอีกแล้ว
เออห้า
โอ้ยดาวตก
สี่
สาม
ใส่หัวก
สามู
ไอ้เหี้ยแม่ง
สอง
เฮ้ยกูเกือบชนะแล้วดาวมันตกใส่หัวกูตอนสุดท้ายพี่สุดท้ายพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่มึงโหมึงเลือดเต็มไปเลย
เฮ้ย
ชื่ออัปมงคลเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอามาบอกกันจัด
เกมเกมอุบาท
ขนาดดาวตก
มาดูว่ารอบนี้ได้อะไรครับรอบนี้โอ้ไอ้เหี้ยนั่นอีกแล้ว
ดูมัน มังกรอีกเยี่ยว
มังกรอีกแล้ว
ถ้าดูเอ้ยไม่ใช่ว่ะ
มังกรลาวา
ลาวาเยี่ยว
ไอ้อยู่
บนวิ่งขึ้นบนขึ้นข้างบนก็เจอมังกรอีกโอ้โห
เออมังกรมันแดกแม
เนี่ย
มันจะมี
ปตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยนี่
คนโหดร้าย
เนี่ย
ไอ้วัดวัด
ตาเอ ว้า
เฮ้ยมังกรมันแดกคนไปแล้ว
ว้า
เรียบร้อยเรียบร้อยเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเฉียวพี่ เอาเอาไอ้วัดมึงชั่วจังวะโอ้โห
เออ อยู่แล้ว
ไอ้วัดอย่าไอ้วัดอย่านะ
ไอ้เหี้ยกูกำเนิดมาเพื่อความเชื่อไอ้เฟรมพี่เฟรมตีกูทำไมพึ่งดิไอ้เฟรมดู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 
เอ อชื่อกูคนผิด เฮ้ยทีวีทีวีทีวี
ไอ้ทีวีทีวีทีวีแมนทีวีแมนเอ
ไปมึงอะไอ้ไอ้ขาแย่มันขึ้นมา
ตกไป ไอ้กูกำเนิดมาจากความชั่วไอ้โง่
มันมายังมันมายัง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมึงแล้วมึงตีกูทำไมเนี่ยเวฟ
ไอ้
เออเออเอาเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยสตีฟสตีฟ
ไอ้
ลงไปลงไปลงไป
เราไปเราไป
ลงไปลงไปลงไป แล้วสตีฟมันเยอะจังวะ
ไอ้เหี้ยมังกรแดกตาย
เฮ้ยเอากันแดกก
ไอ้เหี้ย อ้าวกูโดนมังกรแดกตาย
ู
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่เฟรมรอดอยู่คนเดียวไอ้สัส
เรียบร้อยกูรอด ทีวีทำอะไรเพื่อน
เฮ้ยเป็นเป็นไปได้ไงวะดูดิเขาจะฆ่าคนได้ด้วย
ไอ้เหี้ย
เออกูไปขึ้นมา
พี่เฟรม พี่เฟรมเป็นคนชั่วของจริงว่ะไอ้เหี้ยกูเจอแล้วกูคนชั่วเฮ้ยไอ้ตัวนู้นมังกรกินตายไปแล้วพี่ไงผมจะเริ่มเจอแล้วมันอยู่อีกฝั่งนึงมันอยู่ตรงภูเขาเนี่ยอีกฝั่งอีกฝั่งของพี่เฟรมเลย
สูงกว่าพี่ปะอุ้ย
อ้าวเรื่องมันเยอะกว่า
อุ้ยอุ้ย
โอ้
โอ้
มันเล่นว่า
โคตรกากอ่ะตาเกมสุดท้ายดีกว่าครับ ฮ่ากูเหี้ยกูกูเบื่อพิษแล้วไอ้เหี้ยโอ้พิษกับพิษกับอามหาภัยพิบัติมหาภัยพิบัติคือทุกอย่างมันจะนัวๆรวมๆกันอะในทุกๆสิบวิอะอันต่อไปคือ crumbling floor ครับไม่รู้แปลว่าอะไรว่าน่าจะเกี่ยวเกี่ยวอะไรกับพื้นอะดูพื้นดีแล้วกัน
อะไร แย่ ใช่ อุ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง พื้นระเบิด
อ่าอ๋อ
อ๋อพื้นระเบิดจริงด้วยเออพื้นก็
พื้นเออพื้นระเบิดพื้นระเบิด oh my god
มือมันตามใครอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยพื้นระเบิด
อ๋อพื้นมันจะระเบิดทุกที่ที่เราเดิน
พื้นพื้นมันจะค่อยๆหายไป
ใช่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 แล้วก็ wither shower ครับก็คือจะมีฝนดาวตก wither
อุ้ย อุ้ยฝนโดนเต็มหัวเลย
อุ้ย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 
ไปอยู่ตรงพื้น
ไปพี่โดนเต็มกันดู
เข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านพื้นก็ระเบิดไอ้ยี่อยู่ข้างบนพื้นก็หายโอ้ต่อไป
ดูพี่ กูเหลือเลือดสามหลอดนะ
ต่อไปคือ silverfish ครับ silverfish จะเกิดขึ้นมาเรื่อย
ทำไมมันโหดจังวะ
ๆเดี๋ยวรอบนี้แม่งเถื่อนจริงว่ะทึบทึบต่อไปคือสลับที่โอ้โหจังไรยิ่งหายเลย
เหลือปะ
สลับที่สลับที่
โอ้สลับที่กูเกลียดเลย
ฮึบ
เฮ้ยกูอยู่ในไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยผมเอาคนไปผมเอาคนไปปล่อยดงนั่นน่ะดงไอ้ดงพิษอ่ะ
โอ้โหไอ้ชั่ว
ไอ้เหี้ยกู
โอ้ยแล้วใครมาโอ้ยเรียบร้อย
เฮ้ย โอเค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 
ติดที่ตาย
เฮ้ยถือว่าฟิตอีกแล้ววิ่งโง่โอเค
อุ้ย
gravity shift ต่อไปครับแรงโน้มถ่วงถูกสลับดูดิแรงโน้มถ่วงสลับ
อุ้ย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 
โอ้ โอ้อ้าว
อุ้ย
นี่สลับกับใครวะ
ไม่รู้แต่พี่อยู่บน
เฮ้ยกูลอย
ต่อ
ภูเขา
ได้
ต่อไปคือหิวครับหิวจะหิวตลอดเวลาเอ้ยแต่ลอยได้มันก็ดีนะดูแบบไม่ทำร้ายใคร
อุ้ย
อ้าว อ้าว
ตายครับ
เฮ้ยกูได้เลือดไหม
อุ้ยแข็งแข็ง
เย
เอ้า ทำไมพี่เวฟที่
้
โอ้โห
หนึ่งอ่ะเลือดเลือดผมเลยครึ่งหัวใจอ่ะไอ้แบบอยู่ดีๆแม่งก็
เออแล้วพี่เหลือครึ่งหัวใจ
อยู่ดีๆมันก็ถีบผมลงมาข้างล่าง